สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าจากร้านเครื่องพ่นยุงอุตรดิตถ์นะคะ เป็นเครื่องพ่นยุงขนาดเล็ก ได้สินค้าไปก็จะเป็นกล่องพัสดุแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่าเปิดกล่องมาอ่าก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ดังนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวถังปั๊มนะคะ ขนาด สอง ลิตรค่ะ อ่าชิ้นต่อไปจะเป็นฝาของถังปั๊มเมื่อกี้ ซึ่งเราจะประกอบให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยชุดขดลวด แล้วก็หัวพ่นแก๊สนะคะ ประกอบเรียบร้อยเลย เวลาลูกค้าจะใช้ก็คือก็สวมเข้าไป แล้วก็หมุนเกลียวแค่นั้นเองนะคะ อ่าไปดูชิ้นต่อไป อ่าเป็นน้ำยานะคะ น้ำยา อ่าน้ำยาเป็นน้ำยาไซเพอร์เมทริน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นขวดขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ เวลาจะเอาไปใช้งานกับเครื่องพ่นยุงเนี่ย ลูกค้าต้องเอาตัวน้ำยาเนี่ยผสมกับน้ำมันดีเซลนะคะ ใช้กับเครื่องพ่นยุงต้องผสมน้ำมันดีเซลเท่านั้นนะคะ อัตราส่วนใช้น้ำยาประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ผสมกับน้ำมันดีเซลได้ หนึ่ง ลิตร ก็คือขวดหนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเนี่ย ลูกค้าผสมน้ำมันดีเซลได้ เจ็ดถึงสิบ ลิตรเลยนะคะ ก็คือใช้ได้เยอะนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นแก๊สกระป๋องนะคะ อ่ะ มีแก๊สกระป๋องแถมให้หนึ่งกระป๋อง ต่อไปเป็นคู่มือการใช้งาน อ่า ซึ่งในนี้ก็จะบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้น วิธีการดูแลรักษา หรือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่พบกับการใช้งานเครื่องนะคะ อ่า ได้อุปกรณ์ตามนี้นะคะ อ่า นี่มาดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง อ่า ตามนี้เลยนะคะ อ่า เครื่องพ่นยุงจากเพจเครื่องพ่นยุงอุตรดิตถ์ค่ะ